ก้าวสำคัญของ บี้ ธรรศภาคย์ กับบทบาทใหม่นั่ง Company CEO บริหาร SCA Superstar Academy นับเป็นความสำเร็จของบี้ ธรรศภาคย์ชีนักร้องนักแสดงกับรางวัลการันตีนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย บนเวที เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบ ที่ถือเป็นใบเบิกทางให้บี้ ธรรศภาคย์ชีได้มีโอกาสออกผลงานเพลงละครซีรีส์มากมายในประเทศไทย และโกอินเตอร์ไปแสดงละครที่ประเทศจีนจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ปัจจุบันบี้ ธรรศภาคย์ชีได้ก้าวเข้ามาเป็น Company CEO บริหาร SCA Superstar Academy โดยจะนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ตลอด สิบสี่ ปีบนเส้นทางสายบันเทิงมาพัฒนาสถาบันแห่งนี้ให้ได้คุณภาพเทียบเท่าระดับอินเตอร์ บี้ ธรรศภาคย์ชีเผยความรู้สึกที่ก้าวเข้ามารับตำแหน่ง Company CEO บริหาร SCA Superstar Academy ในครั้งนี้ว่า เป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายบี้มากครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคุณท็อปธนภูมิเกียรติสงครามประธานวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง SCA Superstar College of Art ที่ให้โอกาสครั้งสำคัญและไว้วางใจให้บี้ได้มาร่วมบริหาร SCA ซึ่งเป็นสถาบันดนตรีและศิลปะการแสดงที่ทันสมัยและครบวงจรที่สุดในเอเชีย มีมาตรฐานได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยโปรแกรม คอร์สเรียนและกิจกรรมต่างๆที่สร้างเสริมความเป็นผู้นำ ทักษะการกล้าแสดงออกช่วยส่งเสริมความรับผิดชอบ การจัดการด้านเวลา เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ส่งเสริมบุคลิกภาพเพิ่มความมั่นใจ และฝึกให้นักเรียนมีความสามารถพิเศษจากครูผู้สอนที่เป็นศิลปินหรือครูผู้ฝึกสอนศิลปินที่อยู่ในวงการดนตรีและวงการบันเทิงทั้งชาวไทยและต่างชาติ ซึ่งตอนเข้ามาบริหารช่วงแรกยังแอบอิจฉาน้องๆนักเรียนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้กับสถาบันที่ได้รับมาตรฐานพร้อมอุปกรณ์ที่จะมาช่วยสอนนักเรียนให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะบี้เองก็เป็นคนที่มีความฝัน มี passion อยากจะก้าวเข้ามาในวงการบันเทิง อยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆก็แอบเรียนรู้และฝึกฝนด้วยตัวเองจนได้ก้าวเข้ามาแข่งขันในเวทีประกวดร้องเพลงระดับประเทศจนชนะได้รับรางวัลแต่ SCA มีทุกสิ่งที่พร้อมจะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้และก้าวมาเป็นสตาร์ได้อย่างมีคุณภาพกับคอนเซปต์ Believe in Yourself และการก้าวเข้ามาบริหาร SCA บี้ยังได้มีโอกาสทำบิ๊กโปรเจกต์ครบรอบ สิบแปด ปีสร้างฝันให้เป็นจริง กับการจัดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของนักเรียน SCA Superstar Academy ขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้กับ SCA Grand Concert ที่ SPHERE Hall ชั้น ห้า ห้างสรรพสินค้า EMSPHERE ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้บี้ทุ่มเทและยังได้นำเสนอไอเดียจากมุมมองในฐานะผู้บริหารเข้าไปในคอนเสิร์ตครั้งนี้เยอะมากๆครับ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับก้าวใหม่ที่สำคัญของบี้ด้วยนะครับ ติดตามเพื่ออัปเดตความเคลื่อนไหวจาก Official SCA Superstar College of Art ได้ทาง Facebook SCA Superstar Academy ศูนย์การเรียนดนตรีและศิลปะการแสดง เอส ซี Instagram at Superstar Academy at Superstar YouTube SCA Studio TikTok SCA Superstar Academy.